สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิดสมองสมบอนครับผม แรกนี่กับพ่อกับพ่อยีไส้คือเก่าครับผม <laughs> พ่อยีไส้ผ้าเลาะบ่ได้เลาะไปใส่ดอกครับผมมือนี่ เลาะลงมาห้วยซักแลนครับผม เพื่อใส่เบ็ด เบ็ดปลา เจ็ดสิบขั้นแปดสิบขั้นนี่ครับผมเสียไปน้ำ มือนั่นกะมาใส่ฝนใหญ่ตกครับผม น้ำขึ้นปรากฏว่ายามมือเช้าได้งมหาเบ็ด <laughs> ทุลักทุเลอีหลีครับผม มือนี่ได้เงี้ยนี่พี่น้อง เหยื่อลูกออสเหยื่อหวก ไปซื้อเพิ่นมากคือเก่าแหละครับผม มาพี่น้องพร้อมแล้วก็มาใส่กันเลย นี่ครับผม ตอนนี้ตะเวนกำลังบายค่อยค่อยคำลงมาครับพี่น้องผมอันนี้หน้าวานเพิ่น นี่แหละครับผมสภาพไม้ของเฮา ต่อลงไปฝุ่นกะสิเป็น ชลประทานห้วยซักแลนครับผม มาพี่น้องมาใส่กันเลยครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา หลังแรกใส่ตรงนี้ ใส่หมองนี้โลด โอ้ยหกกับหก หกบานดงพญาไฟ ลกยังกระดงเสือโค้ง อ่ะมันมันเด้อเจ้าที่เจ้าทางลูกหลานมาหาอยากหากินพอได้กินได้ทาน ให้ลูกหลานได้ปลาได้หลายได้ปลาตัวใหญ่ๆบ่ได้มาลบลูบ่ได้มาหยังดอก ลูกหลานที่พลาดประการใดก็อโหสิให้ลูกให้หลานเด้อ เรียบร้อยไปหลังหนึ่งพี่น้อง เรียบร้อยหนึ่งหลังเอ้าเขียดอีโม เขียดปลาลัดคิก เขียดปลาลัดคิกปลาลัดคิกเต้นอยู่นี่ <laughs> คือหลายแท้ เรียบร้อยสองหลังครับพี่น้องผม เสียบร้อยครับพี่น้องบ่ได้เสียบจมเสียบจมเบิ่งแล้วมันบ่ค่อยกินครับผม หลังหนึ่งใส่ตรงนี้เลยครับผม ตรงท่าจอดเรือครับเจ้า ท่าจอดเรือเรือหาปลา ครับพี่น้องผม ก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ้งสามหลังเท่านี้แหละครับผมมันสิเสียเวลาเนาะครับ บัดนี้พ่อใหญ่ชายก็สิใส่ลงไปพูดใส่ลงไปเรื่อยๆจนเราหอดหนาส้นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวใส่แล้วจังมาลุ้นกันครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผม ครับพี่น้องผม หลังจากใส่เบ็ดแล้วว่างหันนี่แหละครับผมใส่แล้วก็สิยามกลับบ้านเพราะว่าทางกลับบ้านพอดีครับผม ยามมาหลายหลังแล้วบ่ติดพี่น้อง เอาหลังนี่ หลังนี้มีอาการขั้นโกงครับผม พุ่นอาการขั้นโกง เป็นฟอดเป็นไผ่ปูดปูดอยู่ครับผมอยู่บ่อยู่เดี๋ยวมาลุ้นครับผม นี่นี่นี่มาลุ้นครับผมอยู่บ่อยู่ ขั้นจมเลย ขั้นโกงขั้นโกง อุ้ยอยู่อยู่ครับผม อยู่ครับอยู่อยู่ โอ้ หนึ่งแต้มครับผม ไอช่อนใส่เงาสวยๆว่าแม่นตัวใหญ่ กะบ่ใหญ่แต่ว่ากะใส่งามๆครับพี่น้อง มาแล้วหนึ่งแต้มครับผม เหยื่อลูกออสทำงานเรียบร้อย เหยื่อหวกเดี๋ยวหยุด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  ไอช่อนตัวงามๆ ได้กินแรงครับผม <laughs> ฮ่าบ่หมาบ่เหี่ยวบ่เหี่ยว ไม่เหี่ยวไม่เหี่ยว หนึ่งแต้มสวยๆอ่ะเสียบเงี้ยไว้รุ่นอีกครับผม ขั้นจมเลย สวัสดีครับ หลังจากกินข้าวแรงแกงง่ายแล้วพี่น้องตอนนี้ก็เวลาสองทุ่มกว่าๆได้เวลายามเบ็ดครับผม หลังแรกนั่นเงี้ยยังลอยลงแรงแรงอยู่ครับผม จะหมานหรือไม่หมานสิมีโตมีแต้มหรือบ่มีครับผม ไปลุ้นกันพี่น้อง จะเป็นยังไงหมานหรือเปล่า หลังที่สองกับบ่ทำงานครับพี่น้องผม เหยื่อยังอยู่สบายดีคือเก่าอยู่ ไปรุ่นต่อไปครับผม ฟังหวยกับสั้นๆพี่น้อง เดินลำบากนิดหน่อย <laughs> แต่ไม่เป็นไร ใจมันรัก บ่มาหากับบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มาหากับพ่อได้ป่นได้แก้วครับผมพ่อได้ยาได้กินอยู่ ไม่อัตคัดขัดสน ครับพี่น้องผม ยามเบ็ดมาประมาณสิบกว่าหลังแล้วครับผม ยังแห้วอยู่ยังเงียบอยู่ครับผม <laughs> ปลามันอยู่ในน้ำคือว่าแหละครับผม มันกินจังไดมันบ่กินก็บ่ได้ครับผมหมานก็จังไดบ่หมานก็บ่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม จะมีแต้มหรือเปล่า อู้ หลังนี้คือขั้นโกงเขามาพี่ครับผม นี่พี่น้อง นี่นี่ อยู่หรือบ่อยู่เดี๋ยวมาลุ้นครับผม อยู่หรือบ่อยู่ อยู่ไปแล้ว อู้ยังอยู่ยังอยู่ครับผม โอ้ เอ้าหลุดไปจ่อย ปลาคอน้อยครับตัวนี้น้อยโอ้ย จะรู้ตนตัวปลา เอาบ่เป็นหยัง ครับพี่น้องผม หลังจากยามมาแล้วยี่สิบกว่าหลังครับผมยังท่านได้ปลาจ้าตัว ปลาคอน้อยตัวหนึ่งมาติดเบ็ด กระลุดครับพี่น้องผมหลุดไปเลย มาลุ้นหลังนี้ครับพี่น้องผม หลังนี้หลังมันติดบางเว้น เหยื่อยังเหมือนเดิม นี่แหละครับผมสภาพไม้ ตอนกลางคืนครับบริเวณชลประทานห้วยซักแลน บรรยากาศเงียบ เงียบสงัดดีครับผม อากาศรู้สึกว่าร้อนอบเอา หลังนี้ว่ายังไงหลังนี้ก็เงียบครับผม ร้อนอบเอา เหงื่อย่อยข้างปอกปอก ก็บ่เป็นหยังลบเมื่อจังไปอาบน้ำอีกก็ได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้เขาไปรุ่นต่อ คันนี้มีรุ่นมีรุ่น อยู่หรือบ่อยู่ หรือว่าหลุดไปแล้ว โอ้ โอ้ หลุดไปเรียบร้อยพี่น้องผม หลุดไปเรียบร้อย ไม่ได้ฉันเลยโอ้ ไปรุ่นกันต่อครับพี่น้อง รับน้ำกำลังเพิ่มขึ้นครับผมเพราะว่าเขาเจ้าปล่อยน้ำออกจากหน้าครับ เพราะว่ามือก้อนฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก อุ้ย ตกน้ำตกท่า อย่างนี้ก็เงียบ เอ๊ ปลาคือจังสวบกุบกับกุบกับอยู่หลายๆคือบ่เห็นขึ้นมากินเบ็ด หลังนึงใส่เวนก็เงียบ เป็นสปาขึ้นมากินเบ็ดพี่น้องผม แต่ว่าไม่ขึ้นมาเลย สวบอยู่ในป่าพักตบผุน บึบบับบึบบับ ไม่ออกมาเลย อู้ อู้หลังนี่เป็นไง หลังนี่คือแตกเลยครับผมพูดละ พูดละ พูดละห้อยดึงครับผม แตกเลยเดี๋ยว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 มาลุ้นครับผม มาลุ้นกันพี่น้องผมอยู่หรือบ่อยู่ อยู่ในแม่อยู่ในแม่ โอ้ยหลุดไปอีกเรียบร้อย เอ๊ะมือนี่คือมีแต่ตัวหลุดหลุดเหรอวะ สงสัยสีโตใหญ่ เพราะว่าห้อยดิน สังเกตเบิ่งห้อยดิน ครับผม หลุดไปสองหลังพี่น้อง ตอนนี้ยังดันท่านให้ได้ปลาจ้าโตอยู่ โอ้ยคือเป็นแนวนี้ครับผม นี่หลังนี้ก็เกิ้งเดิงอยู่เฮียยังคือเก่าอยู่ครับผม โอ้คือเป็นแนวนี้เนาะมือนี้เนาะ คือบ่หมานแท้ <laughs> ติดว่ามันสิได้ก็บ่ได้ครับผมหลุด เอาหลุดก็สร้างมันหาอยากหากิน จังสี่แหละครับผมหาอยากหากินกับธรรมชาติมันก็ได้บ่มันก็บ่ได้ อย่าเป่าว่ากันพี่น้องก็ได้ <laughs> รุ่นกันต่อพี่น้องโอ้หลังนี้มีอาการครับผมบัดนี้นี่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  นี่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  นี่ โอ้ ปลาเสื่อมปลาเสื่อม ปลาเสื่อมครับผม นี่นี่นี่ ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมใสสวยๆ อ่ะ ได้ปลาเสื่อม ได้ปลาเสื่อมใหญ่ตัวหนึ่งหมานเลยครับผม <laughs> พอได้ปิ้งพอได้ปิ้ง นี่ นี่ครับผม แต้มสวยๆใสๆงามๆ อ่ะ ปักไว้คือเก่า เขาสู้โค้งสุดท้ายครับพี่น้องผมสำหรับการยืมยามเบ็ด ในค่ำคืนนี้ครับผม ผ่านมาได้ปลาเสื่อมตัวหนึ่งครับผม <laughs> ยังถือว่าดีอยู่ ไม่กินแห้ว รุ่นต่อไปหลังนั้นบ่ได้รุ่นครับผม ไป เผื่อมีอีกสักแต้ม อ่าคือคักแท้ <laughs> คือคักแท้ใส่เบ็ด เงียบเลย ปลาก็บ่ขึ้นมากิน คักปลานี่ตัวนี่ เงียบ สองหลังสุดท้ายครับพี่น้องผมหลังนี้มีอาการครับผมนี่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 ดึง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  ดึงครับผมนี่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  ลุยลุยครับผม นี่ครับผมนั่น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  ดูมันดึงดูมันดึงดึงโอ้ดึงดึงดึง ดึงอุ้ยขึ้นมาขึ้นมาอู้ สัตว์ใหญ่ครับพี่น้องผมบ้านนี้ อู้ ของใหญ่อย่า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 หลุดอย่าหลุดอย่าหลุด ขึ้นมาขึ้นมา อู้ นี่ นี่ครับพี่น้องผม เจอแล้วเจอเจอตัวและบ้านนี้ของไงของไง นี่ครับพี่น้องผม เกือบโลละตัวนี้ หรือโลหนึ่งบุนี่ พูดอะกำโมหุ่มครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่เดี๋ยวลงถุงหมานก่อน โอ้ หลุดไปสองยังไม่ได้ตัวหนึ่งสองหลังสุดท้ายซะด้วยเหลืออีกหลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปรุ่นหลังสุดท้ายหมานหรือบ่หมานบุนี่ ปิดท้ายอย่างสวยหรูให้ใครเนี่ยเอ้าเรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้ม ไอช่อนใหญ่ กินบ่แล้ว พอได้ขั้นสมต้มหัว ป่าห้องบึ้มบั่มมาแล้วครับพี่น้องผม ก็เป็นนั้นว่ายามเบ็ดเสร็จสับเรียบร้อยพอดีสำหรับคืนนี้ครับผม ก็ได้ปลาคอตัวหนึ่งตัวใหญ่เติบครับผมคุ้มอยู่ดอกพี่น้องหลุดไปสองครับผมตัวหลุดสีใหญ่อยู่ดอก สร้างมันปล่อยไว้สักก่อน มันบ่แซ่บคือปลาตัวนั้น จังเอามันใหม่ ครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องเมื่อนอนกันครับผมฝนใหญ่ก็สิตกครับผม ขอกล่าวคำว่าลาตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับพี่น้องผม เช้านี้พ่อใหญ่ไส้สีผ้ามายามเบ็ดครับผม หลังจากเมื่อคืนนี้ได้ไปปลาคอสองตัวครับผม หลังแรกบ่เป็นหยังมาเบิ่งหลังที่สองครับพี่น้องขั้นจมจมรีบเลยบัดนี้ มาลุ้นกันครับผม อยู่หรือบ่อยู่ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ อู้คือดึงลงไปเลยเถอะนอบัดนี้ ใส่ละบัดนี้ โอ้ อยู่ อยู่บ่อยู่ หลุดไปอีกแล้วบ่ อยู่อยู่ครับผม โอ้ย นี่พี่น้องผม แต้มแรกครับผมหลังที่สอง ตายคูรู ดึงลงไปเลย <laughs> โอ้ย อ้าวมัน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  ดึงลงไปของเหอะ ครับผม เป็นอันว่าเช้านี้ได้ปลาตายสองตัวครับผมเป็นปลาคอตัวหนึ่งกับปลาเสื่อมตัวหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งยังมีชีวิตอยู่แต่ว่าตัวนี้น้อยครับผมตัวบ่ใหญ่ปานใดดอกนี่น้อยครับผม <laughs> ครับผม บ่หมานปานใดพี่น้อง ฝากพี่น้องทุกทุกทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผม ที่มอบให้พ่อใหญ่ไส้ สำหรับคลิปนี้กะสิขอลาพี่ลาน้องสำเนียนครับผมขอให้อยู่ดีมีแห้งเบิดสู่ผู้สู่คนครับสวัสดีครับ